ธรรมดาที่ไหน เปิดเซฟ สาม สสพรรคดัง รวยพันล้านมีที่ดินอื้อ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เผยแพร่บัญชี รายการทรัพย์สินและหนี้สิน กรณีที่สสเข้ารับตำแหน่งภายหลังการเลือกตั้ง เก้าสิบเอ็ด ราย รายชื่อที่น่าสนใจ ที่มีทรัพย์สินรวยพันล้าน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย มีทรัพย์สิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่ บาท เป็นทรัพย์สินนายสุริยะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท ทรัพย์สินนางสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจ คู่สมรส สองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดสิบ บาท ส่วนใหญ่เป็นเงินฝากในบัญชี รวม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ที่ดิน สิบห้า แปลงมูลค่า ห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท ที่จังหวัดสมุทรปราการ สระบุรี กรุงเทพ โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบเอ็ด หลัง เป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ห้องชุด โดยเฉพาะบ้านเดี่ยวเขตประเวศกทม มีมูลค่า เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท รถยนต์ สิบห้า คัน มูลค่า ห้าสิบสองล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดร้อย บาท สิทธิและสัมปทาน ห้าจุดเก้าหก ล้านบาท ทรัพย์สินอื่นมูลค่า สามสิบเจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท เช่น ทะเบียนรถ เก้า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  มูลค่า สี่ ล้านบาท แหวนเพชรทับทิมเจียน สองจุดห้า ล้านบาท ต่างหูเพชร สองจุดห้า ล้านบาท ต่างหูมรกต สองจุดหนึ่ง ล้านบาท นางขวัญเรือนเทียนทอง สสสระแก้ว พรรคพลังประชารัฐ มารดาของนางสาวตรีนุชเทียนทอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีทรัพย์สิน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อยหกสิบสอง บาท ส่วนใหญ่เป็นเงินฝากในธนาคาร ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท เงินลงทุน หกร้อยสามสิบหกจุดหก ล้านบาท ที่ดิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แปลง จังหวัดสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี มูลค่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท บ้านเก้าหลังที่จังหวัดสระแก้ว มูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท นายชัชวาลคงอุดม สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ มีทรัพย์สิน หนึ่งพันหกสิบสามล้านหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ส่วนใหญ่เป็นที่ดิน แปดสิบสอง แปลง ที่เขตบางซื่อ กทม จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย มูลค่า สามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบแปด หลัง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท รวมแล้วมีทรัพย์สิน ห้าร้อยสอง ล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นพระเครื่อง สี่สิบเก้า รายการ มูลค่ากว่า สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท มีพระชื่อดังมากมาย เช่น เบญจภาคี สอง ชุด ชุดละ หนึ่งร้อย ล้านบาท รวม สองร้อย ล้านบาท พระพุทธรูปสำริด ปางมารวิชัย ศิลปะล้านนาหน้าตัก ยี่สิบสอง นิ้ว มูลค่า สามสิบ ล้านบาท พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หก องค์ ราคา ห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท พระนางพญาพิมพ์สังฆาคิ วัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลก ยี่สิบ ล้านบาท พระสมเด็จจิตรลดา สององค์ องค์ละ สิบ ล้านบาท รวม ยี่สิบ ล้านบาท